เนี่ยคุณผู้ชมฮะเราอยากจะให้ฟังเสียงสะท้อนของผู้คนนะคือฟังน้ำเสียงแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามีความกังวลจริงๆ
คล้ายๆกันนะคะคุณธีรเดชเมื่อวานนี้ก็ได้ไปที่ปทุมธานีซึ่งเป็นจังหวัดบ้านของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ ใช่ฮะคือต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ว่ามีความแออัดอย่างในพื้นที่บ่อนไก่หรือว่าคลองเตยก็ตามนะแต่ว่าชาวบ้านนะครับในพื้นที่เนี่ยอย่างรังสิตคลองสามผมยกตัวอย่างว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันมีความกังวลเหมือนกันเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีการติดเชื้อกันแม้ว่าบ้านก็จะอยู่แบบว่าปลูกติดกันก็จริงฮะแต่มันก็มีระยะห่าง เขาก็มีความต้องการครับว่าให้มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลมากนักนะฮะเดี๋ยวดูฮะในพื้นที่ว่าผมลงพื้นที่ไปครับจะพบเห็นนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่นะฮะเข้าไปทำการฉีดพ่นแบบนี้ครับ นี่ฮะ พยายามฉีดพ่นฆ่าเชื้อ เป็น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะในพื้นที่คลองสามนี่แหละครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่คลองสามจังหวัดปทุมธานี ต้องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 เป็นอีกหนึ่งภารกิจของนักรบด่านหน้านะครับถือว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระ มีความพยายามเอาชนะกับโควิด -19 ให้ได้เนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีคำแถลงจากสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าอบฆ่าเชื้อด้วยสารเคมีต่างๆบนถนน หรือว่าที่สาธารณะอาคารหรือว่าบ้านเรือนใดๆนะครับไม่ว่าในสถานที่นั้นจะมีผู้ป่วยโรคนี้หรือไม่ การปฏิบัติการอาจจะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าไม่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแต่ประการใด แต่พบว่าลดความกังวลครับเพื่อความสบายใจของชาวชุมชนฮะก็เลยลงความเห็นว่าภายในหมู่บ้าน inizio แห่งนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีความเต็มใจ ให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปปฏิบัติการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั่วหมู่บ้านด้วย ไม่พอครับผมก็เลยขับรถสำรวจไปนะฮะนี่ฮะเขาจะมีการตัดแต่งกิ่งไม้ให้โล่งเตียนให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้เป็นอย่างดีตลอดสองข้างทางนะครับที่บริเวณด้านหน้าบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยนะครับ ขณะที่คนภายในชุมชนเองนะครับพวกเขาให้ความร่วมมือมากนะฮะเพราะว่าพยายามหยุดอยู่ภายในบ้านครับแล้วก็นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมซื้อขายกันเองเลยซื้อของเขาตั้งกลุ่มไลน์แอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วใครทำอาหารได้ใครมีสินค้าอะไรอยู่เนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันซื้อขายกัน ภายในกลุ่มไลน์แอปพลิเคชันเลยถือว่าลด นะในการที่จะเดินทางออกไปที่ด้านนอกได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ค่ะเชื่อว่าน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกบ้านได้พอสมควรนะคะสำหรับวิธีการนี้
ครับ